เจิมแวน skin valor pass ค่ะกระเทย ขอบพระคุณ skin สวยๆนะคะจากน้องเพียวร้อยศพนะคะ นี่นะ ไปไหนไปไหนแล้ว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 หยุด แจ๊ะแจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงบั้งไฟใส่ฉันหรา โอเคค่ะวู้กบมากบมากบมาหยุดกบหยุดกบหยุดเอากบมาว้าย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 โดนคีบโดนคีบไอ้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 นี่นี่ร้ายเหรอร้ายเหรอหยุดนี่แน่นี่แน่แจ๊ะแจ๊ะมาแล้ว ร้ายอย่ามาร้ายนะอย่ามาร้ายอย่ามาคงมาคีบอะไรไม่ได้เลยค่ะฉันไม่ใช่ตุ๊กตาโต้คีบนะคะฉันสวยกันนั้น ก่อนอื่นก็เธอกดไลค์ก่อนเร็วกดไลค์ ให้ไม่กดไลค์นะคะใครไม่กดไลค์โดนอีตัวเมื่อกี้เข้าสิงนะคะ <laughs> เห็นตัวเมื่อกี้ไหมคะที่ผมมาแวบนะคะ กดไลค์เดี๋ยวนี้ ตีค่ะตีตีโอ้มันจะมาดึงอ้าวจะดึงเหรอคะ ไงคะพี่อ้วนพี่อ้วนว่าไงคะโอ้ โอ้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 บ้านี่นะโอ้ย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 เต็มเลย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 ริอาดแม่ โอ้โอ้โอ้ โดนดึงโดนดึง ดึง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 อีม้าอย่าดึงฉันอีม้าคือนางโต้ค่ะ นี่แน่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 ดีมากนี่แน่นี่แน่ วีล่าลาฉันว่ะฉันตีอยู่ตั้งนานผีปอบ โอ้ยนี่ตีนะตีนะตีนะเดี๋ยวโดนดึงเดี๋ยวโดนดึงเข้าบ้านเดี๋ยวโดนดึงเข้าบ้านดึงนางโต้ไปอย่าดึงฉันดึงนางโต้อย่าดึงฉันดึงเข้าไปดึงดึงดึงโต้ไปดึงนางโต้ไปมันเป็นแท้งดึงมันไปดึงดึงมือเดี๋ยววิ่งแอบหลังนางโต้ค่ะเดี๋ยวตุยอะไรคะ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 นี่นะนี่นะนี่นะ อะไรคะอีอ้วนอ้วนว่าไงอ้วนอ้วนว่า เดี๋ยวแป๊บนะมาต่ออ่ะอ้วนอ้วนดีมากค่ะอ้วนอ้วนยังไงอ้วนอ้วน เอ๊ะ เอ๊ะ วีล่านี่ยังไงเนี่ยฮะสองรอบแล้วนะ ลาฉันเก่งลาเก่งเหลือเกินวุ้ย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 อะไรคะอะไรคุณพี่โอ้โหเต็มเลยเอ๊ะ ที่ไม่รู้จะหนีไปไหนค่ะอีหอยล้อมหน้าล้อมหลัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปกป้องฉันหน่อยปกป้องฉันหน่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเคลียร์เลนกลางก่อนเคลียร์เลนกลางก่อน เคลียร์เลนกลางก่อนนะคะวีรานมาเคลียร์เลนกลางเคลียร์เลนกลางเร็วมาช่วยฉันก่อนสิ เล่นล่อนนะจะไปไหนแล้วคะเล่นล่อนนะ หอย โอ้เล่นบนเพียบเลยว่ะ เจ๊เจ๊ โอ้อ้วนมาอ้วนมาเจ๊เจ๊ ไอ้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 ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ ไอ้ ผีปอบ ไอ้ฉันโดนลมสกามไอ้นี่หยุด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 เลยหยุด ลีอานะคะลีอาคุณพี่ โอ้ไงคะอ้วนอ้วนทำอะไรฉันไว้ฮะอ้วนอ้วน อ้วนเดี๋ยวก่อนนี่อ้วนนะอ้วนน่ะร้ายมากเลยนะคะดึงฉันเข้าไป จับนมฉันนมบุบนมบี้มันลอย อุ้ยอุ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างอุ้ยมีตัวตลกมาค่ะตลกมากไหมฮะ หยุด ตลกมากไหมตลกมากไหมฮะตลกมากไหมตลกมากไหมคะ อ้าวลิงตุย อะไรเวอุตส่าห์มาช่วยลิงนะคะ เดี๋ยวไปเลนบนก่อนนะคะ เจ๊ม้าเรานะคะจะอยู่เลนคนเดียวไม่ได้ มาออกนี่หักคลิเลยค่ะอันนี้เล่นเป็นแวน วอเหียนนะคะวอเหียนใสไกลภาพนะคะ อะไรคะอีกบหยุด ตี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 นะตี อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นกลางอยู่กันเป็นหึ่งเลยอะ มาไปช่วยเล่นกลางไปนางโต้ไปเร็วไปเร็วไปช่วยเล่นกลางเร็ว ก่อนเดี๋ยวฉันเคลียร์เลนนี้ให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกบอีกบ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ กบหยุด กบกบกบอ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 บโอ้ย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 ป้อมตีโอ้ยกลับก่อนหอยเดี๋ยวฉันโดนล้อมเดี๋ยวตุยไม่รู้ตัวนะคะ เดี๋ยวก็เธอตุยไม่อุ้ยเลนล่างแตกแน่เลยเลนล่างอุ้ยเลนล่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เดี๋ยว นี่อู้มาเต็มเลยมาเต็มเลยอู้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไปค่ะ นี่อีเจ๊กบหยุด กบหยุดเลยหยุดเลยนะหยุดจะไปไหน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  นี่เลยนี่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  หยุดหยุดเลยหยุดหยุดหยุดนี่เลย พวกไม่กดไลค์คลิปนี้นะคะต้องโดนยิงตายนะคะบอกก่อนเลยตายแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรคะทำอะไรคะอุ้ยอีโจกมาอีโจกหยุดอู้มาเต็ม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 อู้เดี๋ยวหามุมก่อนอู้ อะไรคะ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 ตีมันตีมันอุ้ยนี่มันถึกจังวะตีไม่ตายเลยเดี๋ยวอ้วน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 ไปไหนอ้วน อ้วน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  อ้วนหน้าไหม้ไปค่ะอ้วน ตีป้อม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  อ้าวอ้าว ลิงตุยหอยอ่ะไปอีกป้อมอุ้ยอุ้ยอุ้ยกบมันจะมาขายน้ำแดงนะคะน้ำเขียวไม่ซื้อไม่กินว้ายว้ายว้ายมันจะเกี่ยวแล้วอ้าวอีนั่นมันจะเอาโซ่มาเกี่ยวหอยไม่ได้นะ อ๋อเกมนี้ตอนนี้ป้อมตามอยู่อุ้ยอะไรคะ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  เดี๋ยวฉันยิงนะฉันยิงนะยิงตายเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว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  หยุด ตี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 อุ้ยบ้าอีบ้าอีบ้าว้าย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 มีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลังว้ายว้ายว้ายอุ้ยเดี๋ยวไอเฮียเขาฟังดาบาไอเฮียไอเฮียไอเฮียออกเสียงให้มันชัดๆนะคะไอเฮียนะคะ มาเดี๋ยวจะตามเขาไปหน่อยตามเขาไปหน่อย มาค่ะแจะแจะไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยโอ้ยโอ้ย มาจากไหนอะ อ้าวบอดัมหนีไป บอดัมบอดัมอุ้ยอุ้ยตายแน่อู้ตายแล้วมันเก็บ2คนเลยอะอีนี่ลายมากเลยอะอุ้ยเราอยากให้มันเก็บ3ไม่ได้นะวิ่งหนีไป วิ่งหนีไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโดนดึงไม่เอาไม่เอาดึงโต้ไปอย่าดึงฉันอู้โซ่เกี่ยวกีโซ่เกี่ยวกีไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเหรอเอาเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ อีโซ่อีกแล้วอ่ะอีโซ่มันตุยมันตีฉันตุยอีกแล้วอีโซ่อ่ะ2 รอบแล้วนะ อีนี่เขามาข้างหลังข้างหลังทำไมคะเอาอีนี่เขามาทำไมคะอีนี่เขามาทำไมคะ อ่ะอู้ตายตายเดี๋ยวป้อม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 ไม่อยู่แล้วป้อมไม่อยู่แล้วป้อมไปสภาแล้วป้อมไม่อยู่แล้วป้อมแล้ว โอ้โหคุณพี่คะหยุดโอ้อีนี่มันลำดับอีนี่มันเซิงเซิงกระติบเซิงกระติบอุ้ยอีอ้วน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 อุ้ยตามอ้วนไม่ทันว่ะ ตีนี่ก่อน โอ้ยโอ้ยแล้วใครออกไปเซิงกระติบตรงนั้นคนเดียววะ เดี๋ยวอ้อมมึงค่ะอ้อมมึงค่ะเป็นไงดีเข้าไงดี อุ้ยอะไรอะอะไรอะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตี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  เอาคืนเฮียโซ่ได้แล้วค่ะดีอาร์คิวทั้ง2คิวนะคะ ไม่ยอมเลย
Don't worry, I've got my ways.
แหมเล่นมันมากรอบนี้ ยิงมันมากยิงรัวมากแต่ต้องมีคนยืนให้นะครับไม่ยืนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนนะคะเคลียร์ creep มาลิงมาเคลียร์ creep กัน อ้าวหอยฉันไม่ได้ตีเลย
Pick your battles
อุ๊ยอุ๊ย
wisely.
อุ๊ยอุ๊ยเอาเหรอเอากันเหรอเอากันเหรอเอากันเหรอ อุ๊ยเอากันแล้วค่ะเอากันแล้วค่ะหยุดจะไปไหนอีกบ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 ริอาดนะคะจะมาขายน้ำเขียวนะบ้านฉัน ไปค่ะลุยค่ะกันเลย พวกกันเลยไปจบเกมเลยพวกกันเลยไปค่ะ วิ่งเด้อ รอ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 อุ้ยอุ้ยมีคนจะเนียนป้อมว่ะไม่ทันหรอกบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอนไปค่ะ ตีเลยตีแจ๊ะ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  อีกป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งป้อมใหญ่แล้วป้อมใหญ่แล้ว แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอู้อะไรคะคุณพี่คุณพี่อะไรคะอุ้ยอุ้ยอ้าวเกิดใหม่เกิดใหม่ ไม่ทันนะคะบอกเลยไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน โอเคค่ะแล้วก็นี่ก็คือ skin ของวอเหียนนะคะ skin จาก valor pass นะคะเป็นหิมะน้ำแข็งนะคะ